เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2567 บริเวณลานอเนกประสงค์อ่างเก็บน้ำทับเสลา ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี นายธีรพัฒน์ ขัชมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วย นายเผด็จ นุ้ยปรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี พลตำรวจตรีณรงค์เดช ศักดิ์สมบูรณ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี และนายสัมพันธ์ สุภาภักดี ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุทัยธานี ร่วมกันแถลงข่าวเตรียมจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปี 2567 ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 15-16 มิถุนายน 2567 บริเวณลานอเนกประสงค์อ่างเก็บน้ำทับเสลา ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของภาคอีสาน เนื่องจากในเขตอำเภอลานสัก อำเภอทับทัน และอำเภอสว่างอารมณ์ ทั้ง 3 อำเภอดังกล่าวของจังหวัดอุทัยธานี มีประชาชนอพยพย้ายถิ่นจากภาคอีสานมาอยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานี โดยมีส่วนราชการภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม
ปีที่แล้วเนี่ยผมอยู่เนี่ยผมเห็นชัดเลยนะครับว่ารถติดมากจริงๆนะครับ ยาวเหยียดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับก็รีบมาร่วมกันนะครับแล้วมีร้านค้าต่างๆอีกมากมายถือว่าเป็นตัวอย่าง อ๋อตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เรียนนะครับ ก็เดี๋ยวคงมาประกวดกันนะครับเรียนว่านะฮะก็อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เรามีการจัดงานประจำปีอย่างนี้ทุกปีนะครับ โดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีทำไมมีบั้งไฟนะครับ เพราะเรามีชุมชนนะครับที่เคลื่อนย้าย ถิ่นฐานนะครับมาจากทางภาคอีสานแล้วก็อยู่กันมาอย่าง
มีรางวัลที่1เนี่ย100,000 บาทนะครับ ซึ่งก็แข่งขันกันมาอย่างสนุกสนานทุกปี
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ ฮะโอ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาม่วนนำกันสักครั้งกลับคืนมาลองเล่นต้มสักทีโอ้ฮะโอ ฮะโอ กะจังว่าเจ้าคำน้อย สงกรานต์อายคอยเจ้าบ่เตาคิดฮอดเด้จนหัวใจปวดร้าว ปวดร้าวไอ้ปวดร้าวปวดร้าวจักว่าเจ้าไปอยู่ไสแห่บั้งไฟด้วยกันปีก่อนอายยังหำฮ้อนนำเจ้าเด้ออายยังหำฮ้อนคิดถึงเจ้า คิดถึงเจ้า